สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเคสใสที่ใส่ในมือถือกันนะครับ เพราะว่าณวันนี้เนี่ยรุ่นมือถือบางรุ่นอย่าง S22 ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นสีพิเศษที่เราสั่งมานะ S22 ตัวนี้แบรนด์เคสดังๆเนี่ยเขาไม่ทำให้แล้ว เขาไม่ทำเคสออกมาขายแล้ว ถ้าคุณลอง search ดูคุณจะเห็นว่าแบรนด์ดังๆ อย่าง Arari ที่เป็นแบรนด์เกาหลีใต้ด้วยกัน Spigen บางรุ่นนะครับ หรือแม้แต่ It's Skin ที่เป็นแบรนด์จีน หรือว่าจะเป็น OtterBox ก็ไม่มีเคสของตัว S22 ตัวเล็ก บางรุ่นมาขายแล้ว นั่นหมายความว่ามือถือรุ่นนี้เป็นเรือธงก็จริง แต่เคสแบรนด์ดังๆ เคสดีๆไม่มีขาย อาจจะต้องไปหา UAG เลย หรือว่าอาจจะต้องขยับรุ่นไป S22 Plus ถึงจะมีเคสพวกนั้น นั่นนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากๆสำหรับคนที่ใช้มือถือเรือธงรุ่นเล็กอย่างพวกเรากันนะครับ แต่ว่าโอเคละเขาไม่ทำเคสขายไม่เป็นไร เราหาเคสที่มีในท้องตลาดละกัน วันนี้ผมก็เลื่อนมาเจอเคสยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อ Phoenix Shield ซึ่งผมเจอขายอยู่ในเว็บหนึ่งของบ้านเรานะ จริงๆยี่ห้อเนี้ยไม่รู้จักมาก่อน คุณเห็นซองคุณจะนึกถึงยี่ห้อหนึ่งของเกาหลีใต้ น่าจะนึกออกนะ ราคามัน500 บอกประมาณนี้ทุกคนน่าจะออกละ เห็นไหมว่าโลโก้ Military Standard ไม่มี แต่คล้ายๆกันล้อเลียนตามกันไป แล้วก็มีเจาะรูเหมือนกันเลย ซองเหมือนกันเลย โทนแบบแพ็กเกจคือคล้ายมากอะแล้วก็ด้านหลังก็มีสติ๊กเกอร์ประมาณนี้ ก็คล้ายอีกอะแล้วก็มีกาวตรงนี้ด้วย ก็คือ แล้วผมก็งงว่าตกลงแบรนด์นี้ใครทำกันแน่ ก็หาข้อมูล Google ไม่เจอสักทีนะ ในซองนี้ก็จะมียี่ห้อPhoenix Shield ตรงนี้ แล้วก็มีเรื่องของช่องทางการติดต่อมีเดียต่างๆของเขา ซึ่งผมก็พยายาม search ก็ยังไม่เจอ ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง ใครรู้จักก็แนะนำผมหน่อยนะ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราซื้อมา นอกจากเคสตัวแรกที่เราซื้อ S7 FE เนี่ย ก็เป็นตัวเดียวกัน แล้วก็ยี่ห้อเดียวกัน แล้วสั่งซื้อต่างไม่กี่วันเองนะ ก็แบรนด์ใหม่ของเรา เราไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับ โอเค S22 ก็จะมีทั้งหมด4 สีที่เป็นสีพิเศษในการออเดอร์นะครับ ในเว็บหน้าเว็บ Samsung เท่านั้น จะไม่มีสีในหน้าร้านนะ สีตรงนี้ก็คือสีฟ้า Sky Blue เดียวกับ S22 Ultra Graphite เดียวกับ Ultra สีครีม แล้วก็สีลาเวนเดอร์ ซึ่ง S22 ทั้งหมดเนี่ย ที่เป็นรุ่นปกตินะครับ กระจกเขาจะเป็นกระจกด้านนะ เป็นแบบนี้ เปิดให้ดู ด้านหมดทุกตัวนะ นี่ครับ พอเห็นไหมเอ่ย นี่เนาะ อันนี้คือสีม่วงของเราเองนะครับ ลาเวนเดอร์ แล้วขอบทอง ซึ่งม่วงในรอบนี้ คุณก็จะบอกว่า เฮ้ย สีคล้ายๆ Z Flip 3 เลย ใช่ Z Flip 3 เนี่ยก็จะเป็นลาเวนเดอร์เหมือนกัน แต่เขาเป็นลาเวนเดอร์ที่เรียกว่ากระจกเขาเป็นกระจกเงา แต่นี้กระจกด้านนั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่กระจกด้านเนี่ย ถ้าเราใส่เคสสายยางแบบนี้ ยางใสนะ ไม่ใช่สายยาง คุณจะเห็นว่ามัน drop ไหม อันนี้ผมใส่ให้ดูแค่นี้ก่อนนะ drop ไหม มันจะแบบมี feel ว่า เฮ้ย ฉันเป็นมือถือผิวเงาละ ฉันไม่ใช่มือถือผิวด้านละ แล้วก็จะดึงสีของมือถือพอสมควร แต่ข้อเสียของเคสแบบนี้ผมไม่ค่อยชอบตรงที่ว่ามันดึงสีแบบผิดที่ผิดทาง เพราะว่าหนึ่งคือเนื้อยางไม่ดีมากนะ แล้วการที่ผิวด้านที่เขาออกแบบมาให้สีมันเท่าๆกันอ่อนๆแนวพาสเทลอยู่แล้วเนี่ย มันกลายเป็นสีแบบ ม่วงกลางๆ ม่วงงงๆนะ อันนี้ผมก็เลยมองว่า เฮ้ย เคสใสแบบนี้ไม่น่าจะเหมาะกับมือถือที่เป็นแบบผิวด้านแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็เป็นทางเลือกหนึ่งได้นะ ถ้ากรณีที่เคสใสตัวของคุณเนี่ยที่มีอยู่แล้วเนี่ย เกิดมันเป็นลายอะไรเยอะคุณก็ติดสติ๊กเกอร์ไปก็ไม่น่าเสียดายหรอก DIY เอาเองได้ เพราะเคสพวกนี้มันถูกมาก ตัวนี้เนี่ยก็ล้างคราบเหลืองมาแล้วนะครับ ล้างเต็มที่แล้ว เพราะก่อนหน้านี้เดือนกว่าผมไม่ล้างเลย ทำให้ เรียกว่าราคามันต่ำมากแล้วกัน มันก็เลยแบบเหลืองไป แต่ถ้าเกิดเป็นเคสดีๆหน่อยอ่ะ ที่เป็นเคสใสแบบระดับ100ขึ้นเนี่ย นะ แบรนด์มันจะดีกว่านี้ แล้วก็คุณภาพมันจะดีกว่านี้ จะไม่เหลืองง่ายอย่างนี้นะครับ อ่ะ มาเป็นเคสตัวนี้ดีกว่า เจ้า Phoenix Shield ที่เราเกริ่นให้ดูกัน ไม่ได้สปอนเซอร์นะ ในนี้ซื้อเองนะครับ ก็ สักครู่นะ พอดีมือไปโดนเซ็นเซอร์ fingerprint พลาสติกผมยังอยู่ครบเลยนะ คือเป็นคนบ้าพลาสติก อ่ะ ใส่เรียบร้อยนะครับ ด้านล่างก่อนแล้วกัน ด้านบนใส่ยากมาก อาจจะต้องทะเลาะกับมันอยู่ อ่ะ พอใส่แล้วคุณจะเห็นว่าการดึงสีของตัวเคสใสที่เป็นด้านหลังอะคริลิกแบบนี้ นะ มันดึงสีได้ถูกสเกลของมัน เพราะว่าคุณจะเห็นไหมว่า ยังรู้สึกนะว่าผิวด้านในอ่ะมันไม่สู้กับอะคริลิก แต่ว่ามี glitter ของมันที่อยู่ในเนื้อเนี่ยมันสู้ glitter ไม่อยู่แค่อะคริลิกอย่างเดียวนะ มันอยู่ยันขอบยางที่อยู่ข้างหน้านี้เลย คือผสมมาทั้งเนื้อเลยแหละ ตรงนี้จะเป็นขอบยางด้านหน้านะครับ แล้วก็ข้างหลังตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นอะคริลิกนะ แบบนี้ทำให้เรียกว่ามือถือที่สีเรียบๆสีพาสเทลอ่อนๆเนี่ยมันมีความสดใสมีชีวิตชีวามากขึ้น อันนี้ก็เป็นแนวทางในการตกแต่งมือถือของคุณ ถ้าคุณซื้อ S22 ทั้งตระกูลมาเนี่ย แล้วคุณจะใส่เคสเนี่ย ผมเชื่อว่าน่าจะปวดหัวพอสมควร เพราะว่าถ้าคุณซื้อสีดำมาเนี่ย มันเป็นดำด้าน ดำด้านแล้วคุณใส่เคสใสธรรมดา พังครับกลายเป็นดำเงาเลย ดำเงาแล้วเจอเนื้อยางดีไม่ดีอย่างเงี้ยหมดราคา แต่ถ้ามาใส่อะไรแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะทำให้ดูดีขึ้น ตัวนี้เกรดไม่ได้ดีมาก แต่ถ้าคุณไปใส่ UAG เนี่ย UAG จะมีการไล่สีที่เป็นเฉดแบบอมฝ้า อีกอันนึงก็จะตรงกลางก็จะเป็นใส ยิ่งสวยงามมากกว่านี้อีก คือการเล่นมิติของตัวเคสเขาทำได้ดีกว่านี้ก็ตามราคาของเคส อันนี้ก็บอกเป็น guideline แล้วกันว่าใครที่ต้องการจะซื้อเคส มาใส่ตระกูล S22 เนี่ย ด้วยความที่เคสปัญหาได้ยากแล้วนะครับ ก็เลือกการตกแต่งให้ถูกต้องแล้วกัน เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะสั่งซื้อสีพิเศษแบบเดียวกับผมมา หรือชอบสีของมันอยู่แล้วที่อยู่หน้าช็อป แต่ว่าการที่เรามาเปลี่ยนเป็นเคสทึบไปเลยเนี่ย มันน่าเสียดายนะที่เราพยายามจะเฟ้นหา สีที่เราต้องการมาให้ได้ แต่ว่าเราต้องมาใส่เคสทึบเพื่อปิดบังความสวยงามของเขาเนาะก็อันนี้เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆสำหรับช่องเรานะ ใครมีไอเดียต่างๆเรื่องของเคสใส เรื่องของการใช้เฉดสีอื่นๆหรือว่าอาจจะเป็นเคสใสที่มีการเคลือบฟลูออเรสเซนต์เพื่อให้มีสีที่สวยงามมากขึ้น หรือลายการ์ตูน หรือว่าอะไรพวกนี้ก็คอมเมนต์กันได้นะว่ารุ่นนี้มีอะไรให้เล่นบ้างนะ เพราะว่าตอนนี้บอกเลยว่าหาเคสยากมากจริงจังสำหรับ S22 ในวันนี้นะครับ เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆสำหรับเรานะครับ แล้วก็ใครมีไอเดียก็แชร์กันได้เลยใต้คลิป ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ